มหาเวทผนึกมารใกล้จะจบทิศทางฝั่งพระเอกนั้นมีตายกันอีกเพียบ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยนะครับ ก็แน่นอนแหละครับว่าเนื้อเรื่องของมหาเวทผนึกมารนะครับในส่วนมังงะในตอนนี้อยู่ในช่วงท้ายๆแล้วล่ะของเรื่องนะครับ แล้วก็คำยืนยันนะครับจากอาจารย์นะครับในงานจัมเฟต้าที่ผ่านมาบอกว่านะครับจะเป็นการออกงานครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ เท่ากับว่าในปีหน้านั้นก็จะเป็นปีนะครับที่มหาเวทผนึกมารนั้นได้จบลงอย่างเป็นทางการแน่นอนแล้ว ซึ่งถามว่าเนื้อเรื่องมหาเวทผนึกมารในตอนนี้นะครับเป็นเนื้อเรื่องในรูปแบบไหนก็เป็นเนื้อเรื่องนะครับที่ตัวร้ายอย่างสุคุนะนั้นไล่ยำนะครับฝั่งพระเอกนะครับสเลเทตุ้มเป๊ะนะครับยิ่งกว่าโจ๊กซะอีกนะครับคือตอนนี้ยับแม่ยับของจริงเลยนะครับจึงทำให้นะครับถ้าดูจากสถานการณ์ในตอนนี้ดูเหมือนว่าฝั่งพระเอกนั้นนะครับก็น่าจะมีคนด้องคนเดี้ยงคนตายนะครับอีกเพียบเลย วันนี้เราก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้กัน ก็ถ้าพูดถึงหน้าเสือละกันนะครับการต่อสู้ของทั้งสองฝั่งนะครับตัวผู้เล่นละกันไม่ว่าจะเป็นฝั่งพระเอกนะครับหรือว่าฝั่งตัวร้ายๆนะครับอย่างสุคุนะถามว่าฝั่งไหนนั้นเป็นฝ่ายที่ดูนะครับจะแข็งแกร่งกว่าและดูเหนือกว่าค่อนข้างชัดเจน คงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับฝั่งของสุคุนะนั่นแหละครับถึงแม้ว่าล่าสุดนั้นนะครับพี่เคนจาคุของเรานั้นส่อแววนะครับว่าจะเดี้ยงไปแบบง่ายดายนะครับโดยการที่ถูกนะครับยูตะจัดการแต่อันนั้นเนี่ยมันก็ยังเป็นอะไรนะครับที่ยังเชื่อใจไม่ค่อยได้เหมือนกัน เป็นเพราะว่าระดับเคนจาคุนั้นมันจะมาเดี้ยงอะไรง่ายขนาดนี้นะครับเฝ้ารอแผนการนี้มาระดับนะครับเกินกว่าพันปี แต่ทำไมกันนะครับมาเป็นจุดจบหน้าตรงนี้ล่ะนะครับจุดนี้ก็ยังเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ยังน่าสงสัยอยู่ แต่ถ้าทุกคนนั้นลองสังเกตดูดีๆนะว่าเนื้อเรื่องมหาเวทผนึกมารนั้นนะครับช่วงหลังๆเลยนะครับอาจารย์อาคุตามินั้นดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยได้แบบโคตระโคตรจะเร็วสุดๆเลยนะครับอีกทั้งนะครับตัวละครที่ถูกปูมาเทพเวอร์วังอลังการนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าบทออกมาจึงหนึ่งนะครับไม่เทียบเท่านะครับกับการที่ปูมาก่อนหน้านี้ก็นั่นแหละครับตัวละครในตำนานนะครับอย่างคาชิโมะฮาจิเมะที่ถูกปูมาว่าแข็งแกร่งสุดๆเลยเมื่อ 400 ปีก่อนยอมที่จะทำสัญญากับเคนจาคุเพื่อมาในยุคปัจจุบันนะครับแล้วก็แน่นอนว่าในท้ายที่สุดแล้วนะครับพี่แกนั้นก็ตายลงไปอย่างง่ายดายเพียงแค่ 2 ตอนเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าปูมาอย่างยาวเลยนะครับถ้าไปทำอนิเมะเนี่ยเผลอไปลุกเยี่ยวแป๊บเดียวนะครับอ้าวคาชิโมะฮาจิเมะตายแล้วนะครับคือแบบมันเร็วมากๆเลยนะครับซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ส่อแววแหละครับว่าอาจารย์แกนั้นนะครับพยายามจะเร่งเนื้อเรื่องให้มันเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าต้องการให้เนื้อเรื่องนั้นสามารถจบได้ทันนะครับในปีหน้า 2024 เลยทำให้นะครับถ้าใครนะครับที่ติดตามมหาเวทผนึกมารเนี่ยอาจจะเรียกว่ากำไรคนดูหรือเปล่าก็อาจจะเรียกก็ได้นะถ้าใครแบบชอบแนวการ์ตูนแบบเร็วๆสับๆๆเนี่ยเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าต่อไปนี้นะครับฝั่งพระเอกนั้นนะครับเตรียมตายกันเป็นเบือนะครับแบบรวดเร็วอย่างแน่นอนเพราะอย่างสถานการณ์ล่าสุดนะครับจะเห็นว่านะครับฮิกุรุมะเนี่ยอีกหนึ่งตัวละครที่ถูกปูมาเทพเหลือเกินว่านะครับการกางอาณาเขตของเขานั้นนะครับอยู่ในระดับขั้นที่มันขี้โกงสุดๆเลย แต่ก็นั่นแหละครับเมื่อมาเจอนะครับไอ้แก่สาคูสุคุนะนะครับไอ้นี่โกงกว่านะครับก็เลยทำให้ ทางด้านของฮิกุรุมะนั้นนะครับด้วยเงื่อนไขกลางอาณาเขตของตัวเองนั้นก็ดูท่าจะไม่รอดแล้วนะครับกำลังถูกสุคุนะนั้นแล่เป็นเนื้อแดดเดียวนะครับอีกทั้งคนอื่นนะครับที่เข้าร่วมการต่อสู้ก็กำลังจะถูกฟันด้วยเช่นกันนะครับจึงทำให้โอ้โหเราจะได้เห็นนะครับในตอนหรือ2ตอนข้างหน้าซึ่งถ้าเป็นตอนหน้าสปอยหลุดมาก็จะเป็นวันพรุ่งนี้คงได้เห็นนะครับการตายแบบเป็นเบือแน่นอนนะครับก็คือตายทีเดียวเผลอๆเยอะกว่าการตายของฮิกุรุมะอีกอาจจะเป็นคุซาคาเบะเพิ่มขึ้นมานะครับหรือใครก็แล้วแต่ที่อยู่ตรงนั้นซึ่งแต่ละคนก็อยู่ในระดับที่มันไม่ธรรมดานะเพราะว่าก่อนหน้านี้คุซาคาเบะก็พูดไปแล้วแหละครับว่าถ้าใครไม่พร้อมที่จะต่อสู้จริงๆในแนวหน้าก็ไม่ต้องออกไปในการต่อสู้จึงทำให้ไอคนที่กำลังถูกสุคุนะจัดการในตอนนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลนะครับที่เตรียมพร้อมเตรียมตัวเตรียมใจนะครับที่จะตายที่ต่อสู้กับสุคุนะอยู่แล้วแต่นี่มันก็เร็วเกินกว่าที่พวกเขานั้นจะคาดคิดได้นะครับเพราะว่าไอสุคุนะนั้นมันเหลี่ยมไงเอาอาวุธมานะครับเพื่อถูกยึดไปจึงทำให้ในตอนนี้สถานการณ์นั้นก็ย่ำแย่สุดๆจริงๆนั่นแหละจึงทำให้ในตอนนี้ผมรู้สึกภาพมันออกแนว flashback นะครับในช่วงอนิเมะซีซั่นที่2ซะเหลือเกินนะครับกับการที่ยูจินั้นสูญเสียทุกคนไปนะครับต่อหน้าต่อตาตนเองทีละคนทีละคนหรือนี่จะเป็นการปลุกเรานะครับโดยอาจารย์อาคุตามิหรือเปล่าต้องการปลุกเรานะครับให้พลังที่แท้จริงของยูจินั้นตื่นขึ้นมานะครับเพราะก่อนหน้านี้พลังของยูจิตื่นขึ้นมาจากการนะครับจากไปของคนนะครับไม่ว่าจะเป็นในศึกชิบูย่านะครับการแบบโนบาระโดนจัดการที่ดวงตาหรือนะครับนานามิอะไรต่างๆนั้นและหลังจากนั้นนะครับทางด้านของยูจินั้นก็ระเบิดพลังและสามารถต่อกรนะครับกับเจ้าเด็กเวนะครับอย่างมาฮิโตะลงไปได้นะครับซึ่งอันนั้นมันเป็นการ boost พลังครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งนะของทางด้านยูจิแล้วก็มีครั้งต่อมาเรื่อยๆซึ่งอันนี้นะครับผมว่าอาจจะเป็นจุดหนึ่งหรือเปล่าที่พยายามจะเล้าอารมณ์นะครับในตัวของยูจิให้ยูจินั้นนะครับเริ่มที่จะบอกว่ามีการระเบิดพลังขึ้นไปเรื่อยๆเพราะในตอนนี้อย่างที่ผมพูดไปในหลายๆครั้งว่ามันยังไม่เห็นแววเลยด้วยซ้ำว่ายูจินั้นเองเนี่ยจะ boost พลังเก่งขึ้นมาในช่วงพริบตาเนี่ยได้ยังไงกันนะครับเพราะว่านะครับไม่ต้องไปเทียบกับสุคุนะก็ได้เอาแค่นะครับฝั่งพระเอกด้วยกันเองนะครับทางด้านยูจินั้นเนี่ยยังแบบว่าไม่ได้เก่งลำดับหนึ่งเลยการที่จะขึ้นไปนะครับในเก่งอันดับหนึ่งของฝั่งตัวเองได้แล้วก็ใช่ว่าจะต่อกรกับสุคุนะได้มันต้องเก่งขึ้นไปนะครับในระดับที่มัน top tier จริงๆนะครับจึงทำให้นะครับถ้าถามว่าอันไหนเนี่ยมันน่าจะเป็นโอกาสมากที่สุดและการที่จะระเบิดพลังในตัวของยูจิก็หนนี้นี่แหละแต่มันก็ต้องสังเวยหรือแลกมานะครับกับการตายของตัวละครที่มันเยอะมากๆเลยฝั่งของยูจินะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆคงเป็นอะไรที่มันกระชากจิตกระชากใจนะครับในตัวของยูจิมากไปกว่าเดิมเพราะเขานั้นได้เห็นการสูญเสียแต่ละสิ่งแต่ละอย่างมาเรื่อยๆนะครับและด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องนั้นเข้าสู่ช่วงท้ายสุคุนะนั้นนะครับมันก็ต้องเริ่มนะครับที่จะสังหารคนไปเรื่อยๆอีกเช่นกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าถึงแม้ว่าจะมีทั้งยูตะนะครับหรือว่ามากิทั้งสองคนเนี่ยที่พร้อมในการต่อสู้แต่มันก็ยังไม่เพียงพอหรอกที่จะสามารถต่อกรนะครับทางด้านของสุคุนะได้ยูจินั้นต้อง boost พลังขึ้นมาในการต่อสู้เท่านั้นนะครับเพราะในตอนนี้ถ้าดูจากสถานะอีกคนนึงที่ดูเป็นความหวังของทีมได้ในฮิกุรุมะนั้นนะครับก็เกือบจะไม่ไหวแล้วล่ะในการต่อสู้นะครับกับสุคุนะนะครับหรือรุ่นพี่อย่างฮาคาริในตอนนี้เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าสู้กับเจน้ำแข็งก็ใช่ว่านะครับจะเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะอย่างง่ายดายนะครับอาจจะเกิดการสูญเสียก็ได้ซึ่งจุดนี้นี่แหละมันเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ยูจิต้อง boost พลังตัวเองขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าหากเขานั้นไม่ boost พลังตัวเองขึ้นมา ยังอยู่ตรงนี้จนในท้ายที่สุดแล้วนะครับไม่พัฒนาขึ้นไปในระดับที่มันสูงไปมากกว่าเดิมมันก็จะเกิดภาพซ้ำรอยภาพเดิมๆภาพที่ยูจิเคยเห็นว่าเขานั้นไม่สามารถปกป้องใครได้นะครับและท้ายที่สุดแล้วมันก็เกิดการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เช่นในเหตุการณ์ชิบูย่าหรือเหตุการณ์ที่เรากำลังจะเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับและทุกคนคิดว่าไงกันบ้างคิดว่าจะมีใครอีกนะครับที่ต้องเสียชีวิตลงไปนะครับต่อจากนี้เอาเป็นฝั่งพระเอกแล้วกันนะซึ่งถ้าให้ผมเดานะโอ้โหเรียกได้ว่าไล่เรียงกันเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุซาคาเบะหรือฮิกุรุมะก็ได้เพราะว่าเริ่มมีการย้อนอดีตแล้วไอตัวละครที่เริ่มมีการย้อนอดีตนะครับหรือว่ามีการพูดในภาพความทรงจำส่วนใหญ่จะไม่รอดทั้งนั้นเลยทุกคนนั้นก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาคิดว่านะครับจะมีใครตายอีกหรือเปล่าฝั่งพระเอกและพระเอกนั้นจะสามารถบูสต์พลังของตัวเองขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับในการต่อกรกับราชาคำสาปอย่างสุคุนะเพราะด้วยสถานการณ์ในตอนนี้นะครับมันก็อาจจะเป็นสิ่งเดียวและล่ะนะครับทางยูจินั้นจะทำตัวให้เป็นพระเอกของเรื่องและก็มีประโยชน์ขั้นสุดละกันในการต่อกรนะครับกับคนที่เป็นราชาคำสาปในเรื่องมหาเวทผนึกมารทุกคนนั้นก็ลองคอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมว่าอาจจะมีอะไรที่มันอัปเดตเยอะกว่านี้แน่นอนสำหรับมหาเวทผนึกมารไม่รู้ว่าจะเดือดสมการรอคอยหรือเปล่านะแต่ผมว่าก็คุ้มค่าแก่การรอคอยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วอย่าลืมนะกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยอีกแค่ไม่กี่หมื่น sub เท่านั้นจะถึงล้าน sub แล้วนะครับและถึงล้าน sub จริงๆผมก็คงจะฟินและคงหาอะไรเกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารมาแจกนะพอเดี๋ยวช่วงต้นปีหน้าผมมีไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะครับตอนนั้นเนี่ยผมว่ามหาเวทผนึกมารน่าจะมีของอะไรดีๆนะครับมาแจกทุกคนแน่นอนฝากไว้ด้วยละกันนะครับขอแค่กด Subscribe และกดกระดิ่งสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ